โอ้ยไม่อยากพูดมากหรอกเห็นแล้ว สลดสังเวชใจนะ เศร้าใจนะ เราเป็นชาวพุทธนะนะ กระโดดถีบพระเนี่ยนะ จะเป็นยังไงก็ไม่สมควรนะอย่ามาพูดเลยไม่ต้องใช้เหตุผลอะไรอย่างนั้นนะ ฮะ ก็รู้ว่านิสัยแกก็เป็นอย่างเงี้ย ฮะ มึงเชื่อไหมพระปีนเสาเนี่ย พูดไม่กล้าเถียงกูนะ กูว่ายังไงท่านก็มีแต่ยิ้มไม่กล้าสวนด้วย เพราะอะไรล่ะเพราะกูก็ไม่สวนท่านก็ปล่อยให้ท่านพูดไป เพราะพูดยังไงมันก็พูดไปคนละอย่างอ่ะ จะเอาไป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 แกไปพูดอ่าอ่าด้วยเหตุด้วยผลแกก็เหตุผลของแกก็ไปทางหนึ่งไง พูดคนละเรื่องอ่ะนั่งอยู่ด้วยกันสามสี่คนอ่ะ คนละเรื่องเดียวกัน <laughs> มึงดูนะ เหมือนท่านสกัดไว้แล้วคำพูดคนอื่นท่านก็พูดถึงเรื่องท่านไปเห็นของท่านไปอย่างนั้นนะ มาหากูที มานอนรอรอพบกูบางทีสามสี่คืนนะ แต่แกกับกูเนี่ยกูพูดเลยแกหยุดหมดเลยนะ เพราะว่ากูขู่ไว้มั่งมึงรู้เปล่าไม่รู้ แต่แกไม่ไม่นั่นนะ กูก็รู้ว่าแกพูดอย่างหนึ่งอ่ะถ้าเราพูดอย่างหนึ่งแกก็พูดอย่างหนึ่งไง ก็เลยมันก็เลย ฮะ ก็รู้อยู่ถ้าว่าโอ้ยพระองค์นี้ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้ไปเชิญแกไปทำไม จริงไหม ก็ที่เมื่อรู้ว่าแกไม่รู้อ่ะ ฮะ ถ้ารู้ว่าแกโอ้ยพระองค์นี้โง่ไม่รู้เรื่องธรรมะแล้วเอาแกไปทำไมล่ะก็เอาคนที่รู้ไปไม่ดีกว่าเลย ฮะ จริงไหม เอาไปยังไงแกก็พูดของแกอย่างนี้ก็ไปทางแกนะ เห็นไหม มามานั่งไลฟ์สดกับกู พูดดีๆแกก็เอ่ยไปชื่อคนนั้นคนเนี้ย <laughs> ไปตามภาษาแกนั่นแหละกูก็บอกว่ากูไม่เกี่ยวนะ อย่างเงี้ย จริงไหมก็เอ่ยไป บุคคลที่สามที่สี่ไปอย่างเงี้ยมันไม่สมควรนะเรื่องนี้หลวงตาไม่ค่อยได้เอ่ยนะ ถ้าเอ่ยแล้วก็ไม่นั่นอ่ะไม่ได้ด่าเขาเนี่ยอย่างเพื่อนธรรมกาเนี่ยอย่างเงี้ยกูเอ่ยได้เพื่อนกูอย่างเงี้ย กูไม่ได้ว่ามัน ฮะจริงไหมล่ะ เอ่ยได้แต่ถ้าเอ่ยทางเสียให้หายเนี่ยมันไม่สมควรนะนะ ก็รู้อยู่ว่าจะเอาแกไปออกนะ อันนี้ก็เชิญแกแล้วดังเลยตอนเนี้ย ทุกช่องเลย เอาไปมาไม่รู้ใครเสียรู้ใครแล้วตอนเนี้ย ปล่อยให้แกอยู่ดีๆไม่ต้องไปไล่ล่าแกนะ มันก็เงียบไปแล้ว อันนี้จับแก <laughs> ตอนนี้ดังกว่าไอ้บีเองนะกูว่า ปั้นแกขึ้นมานะนะ ตอนนี้โอ้ดังมากเลยนะพระปีนเสาเนี่ย ทุกใน TikTok ใน เฟซบุ๊ก ยูทูบกูเห็นแต่ตีนปีนพระปีนเสาปีนเอาไปเอามาพระองค์นี้ดังเลยนะ ต่อไปแกจะออกเหรียญนะรุ่นปีนเสาอ่ะ <laughs> จริงๆรุ่นแรก <laughs> ฮะ ฮะ จริงๆ ฮะ ด้านหน้าเนี่ย ปีนรุ่นปีนเสาไง ด้านหลังเนี่ยกระโดดถีบไง <laughs> ฮะฮะ คงเอ้ยออกเลยนะ พระครูวีระธีระนะ ออกรุ่นแรกปีนเสานะ รุ่นสองออกรุ่นกระโดดถีบเหมือนกัน โอ้ยกูก็เห็นเลยแหละไม่รู้ว่าแกไปว่าทำไมเนาะแกก็เป็นคนอย่างเงี้ย พูดง่ายๆแกเป็นคนที่ เอ่อ ถ้าอาจารย์ตะวันก็จะพูดว่าไม่ฉลาด ถ้าเป็นกูก็บอกว่าโง่นั่นแหละ ไม่ฉลาดก็คือโง่
แต่หลวงตาไม่ถือสา
จริงๆแกก็ไปของแกนะแกก็รู้นะ ว่าจะไปถือแกได้ยังไง ใครไปทะเลาะกับพระปีนเสากูก็ว่า จริงไงล่ะ
แล้วแล้วทำไมคนถึงชอบไป ไปเถียงท่านจังเลยครับหลวงตา
มันพอกันไง
เหมือนคล้ายๆว่าเขาอยากแสดงให้รู้ว่าท่านน่ะผิด
มันไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่มึงเข้าใจโบราณบอกไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่ ทำไมถึงว่าไม่ไม่ไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่ ก็เหมือนถ้ามันมีผู้หลักผู้ใหญ่ถ้ามึงเป็นผู้ใหญ่อะมึงจะไปเถียงกับเด็กทำไมเด็กปหนึ่งอย่างเงี้ย ฮะจริงไหมล่ะ มันเสมอกันมันถึงเถียงกัน <laughs> พยายามเอาชนะกันนะเด็กอะ ฮะ
แต่เหมือนคนที่ไปเถียงเขาอยากแสดงว่าเขาภูมิเหนือกว่าเนี่ย
ก็นั่นแหละมันโง่ทั้งหมด มาคนโง่ก็แสดงออกโง่แหละมา เข้าใจไหม โอ้ยเถียงอีกสักสิบปีก็เป็นอย่างเงี้ย ไม่มีทางเพราะว่ามันพูดไปคนละเรื่อง มันจะเถียงกันได้ยังไง เขาพูดเรื่องนี้แกก็ไปเรื่องโน้น
ก็ปล่อยกันเลยเหรอคะ
โอ้ยก็เหมือนผู้พันคุยกับครูบาพงเทพเนี่ย ฮะ คุยกันคนละเรื่องอ่ะแล้วก็หัวเราะด้วยกูว่าเออกูก็เลยหัวเราะตามไปด้วย นะ ไอ้คนหนึ่งพูดเรื่องเชียงใหม่ไอ้คนหนึ่งพูดเรื่องภาคใต้อ่ะ มันไปคนละเรื่องเลยนั่นน่ะ แล้วแกรู้กันน่ะ ไม่รู้ไปคุยกันได้ยังไงอย่างเงี้ย อันนี้ก็เหมือนกัน แกก็จะอะไรล่ะแก้ไขคนอย่างเงี้ยเนี่ยนะ เปลี่ยนแปลงรักเหลือเกินนะนะจะเปลี่ยนแปลงโลกอ่ะ จะไม่รู้จักเปลี่ยนยุติที่ตัวเองยุติธรรมมัน แกก็คิดของแกไปอย่างเงี้ย มาหากูทีไรแกก็มีหัวข้อมาให้เสนอให้กูอยู่เรื่อย ฮะ กูก็รับข้อเสนอนะแต่กูไม่ทำตามไง <laughs> จริงไหม แกก็ไม่ได้ว่านะ
มีคนเขียนใน ติ๊กต็อก ค่ะบอกว่าให้พระปีนเสามาอยู่กับพระสิ้นคิด
อืม มาได้กูก็ไม่ได้ว่าหรอกนะแต่แกอยู่กับกูไม่ได้หรอก นะจริง
ทำไมคะ
อยู่ที่นี่ไม่ได้หรอกเพราะอยู่ที่นี่ไม่ใช่มาพูดอยู่ที่นี่ต้องปฏิบัติ จะมาพูดมากทำไม ลงมือทำ นะจริงไหม มึงจะมาสร้างตัวเองด้วยน้ำลายยังไงสร้างวัดด้วยน้ำลายอย่างอาจารย์ตะวันพูดนะ ฮะ ธรรมะน้ำลายนะนะ ธรรมะมันต้องลงมือทำให้เกิดมรรคเกิดผล นะ จำไว้ แกไม่มาอยู่หรอก เอาเอาโซ่ล่ามไว้กับกูแกก็ไม่อยู่ มึงเชื่อกูสิ ฮะ
เขาไม่ได้พูด
แกอยู่กับอยากไปอยู่กับหลวงพี่น้ำฝนนั่น วัดไผ่ล้อม หลวงพี่น้ำฝนก็ ฮะ กูก็รู้จักนะคุยกันถูกคอ วันนั้นเจอกันที่กรุงเทพคุยกันนะเดี๋ยวไปเยี่ยมนะท่านก็นิมนต์มามาเยี่ยมผมนะวัดไผ่ล้อม จริงไหม มันก็มีกันอย่างเงี้ย โอ้ยมันจะไปทะเลาะกันทำไม จริงไหมล่ะ นี่ต้องหากรรมการแล้วนะเนี่ย <laughs> ต่อไป ต่อไปพระปีนเสาก็จะมีการแล้วนะ มีคนระวังหลังอะนะฮะ
ระวังหลัง
ระวังหลังเนี่ย
ระวัง
แม้ถ้าต่อยด้านหน้าต่อยปากเนี่ยก็ยังชั่วนะอันนี้โดดตีบเนี่ยตีบข้างหลังเนี่ยมัน
ตัว
นะ นะ
น้องคุณตาอย่างนี้เขาเรียกว่าลอยไหลลอยลอยหลังไหม
โอ้ยอันนี้เขาเรียกแทงข้างหลังนั่นแหละ
ผมว่าอันตรายอยู่นะครับหลวงตา
ไม่อันตรายหรอกนะ ไม่อันตรายหรอก ถ้าถ้าต่อยก็ต่อยกันข้างหน้าก็ยังว่าอันนี้ไม่อันตรายหรอกพวกนี้ ฮะ
อ๋อ พี่ขาดไม่กล้าสู้
โอ้ย
บ้า
ไม่เป็นไรหรอกทำไปแล้วก็ทำกันได้ ไม่มีใครยกย่องสรรเสริญคนอย่างนี้หรอกจริงๆฮะเอาไปเอามา ฮะไอเบียร์เนี่ยโอนตังไปช่วยค่ารักษาเนี่ยไอเบียร์พระเอกอีกแล้วงานนี้เห็นไหมมันเริ่มฉลาดมามากเลยนะไอเบียร์ตอนเนี้ย ฮะ จริง เฮ้ย มันมัน ฮะเห็นไหมมันเริ่มมัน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 ฉลาดนะมันไม่อะไรไอเบียร์เนาะเห็นไหมมีน้ำใจด้วยเห็นไหม เนี่ยมันยังอยู่ไปทำอะไรนะทำพระป่าช่วยหลวงพ่อพยอมเห็นไหม เห็นไหม มันไปทำดีขนาดนั้นอย่าไปว่ามันพระปีนเสาแกก็ไปของแกไม่น่าไปโดนถีบแกหรอก ฮะจริงไหม เอาเอาแค่นี้ก่อนแล้ววันนี้ กูระวังหลังอยู่ กูก็เริ่มระแวงแล้ว ไอ้หยองก็ระวังจากข้างหน้า